สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาผัด ผักกระเฉดไฟแดงนะคะ อันนี้คือเราจะทุบกระเทียมกับพริก หมูที่เรารวนแล้วนะคะเพื่อนๆที่เรารวนแล้วเนาะสุกแล้วเราจะใส่ไปด้านบนนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะไม่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือผัดผักกระเฉดนะคะเนาะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะผัดนานไม่ได้เดี๋ยวเหนียวนะคะ โอเค สำหรับสูตรที่ อย่างของยายไม้นี่จะใส่หมูนะคะเพื่อนๆใส่หมูแล้วก็ หมูเราใส่แบบนี้นะคะทุกคนไหน สีสวยนะคะ จะมีน้ำนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะน้ำไม่เยอะนะคะ คือเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้หมดเลยนะคะเพื่อนๆไหน สีสวยนะคะ จะมีน้ำนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะน้ำไม่เยอะนะคะ คือเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้หมดเลยนะคะเพื่อนๆกับ ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะเนาะ ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้ สีสวยนะคะ จะมีน้ำนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะน้ำไม่เยอะนะคะ คือเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้หมดเลยนะคะเพื่อนๆได้แล้วค่ะ ง่ายๆผัดไม่นานค่ะเพื่อนๆถ้าผัดนานแล้วเขาจะเหนียวผัดแบบนี้พอดีเลยแล้วก็เขาก็จะกรอบๆนะคะทุกคน เห็นไหมจะกรอบนะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาจะเอาใส่จานแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยผัดผักกระเฉด ไม่ใส่ตอนแรกนะเพราะว่ามันจะทำให้ผักบุ้งผัดนานเกินไปเนาะ ผัดไม่นานนะคะทุกคนผัดแป๊บเดียวค่ะ สีผักกระเฉดจะได้สวยนะคะเพื่อนๆสดลงไปเลยเนาะในผักกระเฉดที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะน้ำมันหอย ผัดนานไม่ได้ค่ะผักกระเฉดผัดนานแล้วจะเหนียวเนาะ ผัดแป๊บเดียวเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนิดนึงเนาะ มีน้ำนิดนึงนะคะทุกคนใส่ร้อย ผัดผักกระเฉดของเราหอมจังเลย โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ ผัดนานไม่ได้ค่ะผักกระเฉดผัดนานแล้วจะเหนียวเนาะ ผัดแป๊บเดียว ผัดไม่นานนะคะทุกคนผัดแป๊บเดียวค่ะ สีผักกระเฉดจะได้สวยนะคะเพื่อนๆ น่าจะได้แล้วเนาะ ผัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาจะพาเพื่อนๆมาผัด ผักกระเฉดไฟแดงนะคะ อันนี้คือเราจะทุบกระเทียมกับพริกสดลงไปเลยเนาะในผักกระเฉดที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะน้ำมันหอยไปให้แบบนั่นแหละค่ะพอดีเนาะ เสร็จแล้วเราก็เปิดแก๊สเลยเพื่อนๆเราต้องเปิดแก๊สให้แบบร้อนสุดๆนะคะ ทำไฟให้น้ำมันสดลงไปเลยเนาะในผักกระเฉดที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะน้ำมันหอย น่าจะได้แล้วเนาะ ผัดเลยค่ะ กับ ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะเนาะ ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้ทุกคน ร้อนสุดเลยแล้วเราก็ใส่ผักกระเฉดไปครั้งเดียวแล้วก็ผัดแป๊บเดียวไม่นานนะคะเนาะเพื่อนๆผัด ไม่นานนะคะทุกคนผัดแป๊บเดียวค่ะ สีผักกระเฉดจะได้สวยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาจะพาเพื่อนๆมาผัด ผักกระเฉดไฟแดงนะคะ อันนี้คือเราจะทุบกระเทียมกับพริก หมูที่เรารวนแล้วนะคะเพื่อนๆที่เรารวนแล้วเนาะสุกแล้วเราจะใส่ไปด้านบนนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ ผักกระเฉดผัดนานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆผัดนานแล้วก็จะทำให้ข้าวเหนียวเนาะ ไม่ใส่ตอนแรกนะเพราะว่ามันจะทำให้ผักบุ้งผัดนานเกินไปเนาะ หมูที่เรารวนแล้วนะคะเพื่อนๆที่เรารวนแล้วเนาะสุกแล้วเราจะใส่ไปด้านบนนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะไม่จะกรอบนะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ผักกระเฉดผัดนานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆผัดนานแล้วก็จะทำให้ข้าวเหนียวเนาะ ไม่นานแป๊บเดียวนะคะแล้วเราก็ เอาขึ้นได้เลยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาจะพาเพื่อนๆมาผัด ผักกระเฉดไฟแดงนะคะ อันนี้คือเราจะทุบกระเทียมกับพริก สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาจะพาเพื่อนๆมาผัด ผักกระเฉดไฟแดงนะคะ อันนี้คือเราจะทุบกระเทียมกับพริก ผัดไม่นานนะคะทุกคนผัดแป๊บเดียวค่ะ สีผักกระเฉดจะได้สวยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนิดนึงเนาะ มีน้ำนิดนึงนะคะทุกคนใส่สดลงไปเลยเนาะในผักกระเฉดที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะน้ำมันหอยนี่คือ น้ำตาลแล้วก็มีเกลือแล้วก็มีผงปรุงรสเนาะ เราต้องใส่เกลือนะเพื่อนๆเพราะว่าสีผักกระเฉดจะได้สวยเนาะค่ะเนาะ ผักกระเฉดผัดนานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆผัดนานแล้วก็จะทำให้ข้าวเหนียวเนาะ หมูที่เรารวนแล้วนะคะเพื่อนๆที่เรารวนแล้วเนาะสุกแล้วเราจะใส่ไปด้านบนนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ สีสวยนะคะ จะมีน้ำนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะน้ำไม่เยอะนะคะ คือเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้หมดเลยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนิดนึงเนาะ มีน้ำนิดนึงนะคะทุกคนใส่ สดลงไปเลยเนาะในผักกระเฉดที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะน้ำมันหอยร้อย ผัดผักกระเฉดของเราหอมจังเลย โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนิดนึงเนาะ มีน้ำนิดนึงนะคะทุกคนใส่ก็จะกรอบนะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือผัดผักกระเฉดนะคะเนาะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะผัดนานไม่ได้เดี๋ยวเหนียวนะคะ โอเคนี่คือน้ำตาลแล้วก็มีเกลือแล้วก็มีผงปรุงรสเนาะ เราต้องใส่เกลือนะเพื่อนๆเพราะว่าสีผักกระเฉดจะได้สวยเนาะค่ะเนาะ ไปให้แบบนั่นแหละค่ะพอดีเนาะ เสร็จแล้วเราก็เปิดแก๊สเลยเพื่อนๆเราต้องเปิดแก๊สให้แบบร้อนสุดๆนะคะ ทำไฟให้น้ำมัน หมูที่เรารวนแล้วนะคะเพื่อนๆที่เรารวนแล้วเนาะสุกแล้วเราจะใส่ไปด้านบนนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ร้อย ผัดผักกระเฉดของเราหอมจังเลย โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ หมูที่เรารวนแล้วนะคะเพื่อนๆที่เรารวนแล้วเนาะสุกแล้วเราจะใส่ไปด้านบนนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ สดลงไปเลยเนาะในผักกระเฉดที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะน้ำมันหอย ไม่นานแป๊บเดียวนะคะแล้วเราก็ เอาขึ้นได้เลยเนาะค่ะเนาะ เราต้องให้ไฟร้อนร้อนแบบนั้นเนาะ ร้อนสุดเลยนะคะทุกคน ร้อนสุดเลยแล้วเราก็ใส่ผักกระเฉดไปครั้งเดียวแล้วก็ผัดแป๊บเดียวไม่นานนะคะเนาะเพื่อนๆผัดสดลงไปเลยเนาะในผักกระเฉดที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยค่ะน้ำมันหอย สำหรับสูตรที่ อย่างของยายไม้นี่จะใส่หมูนะคะเพื่อนๆใส่หมูแล้วก็ หมูเราใส่แบบนี้นะคะทุกคน ผัดแป๊บเดียวค่ะ พอเขาสีเขาสลดหน่อยนึง